นะครับตอนนี้รถทัวร์เข้าสองคัน
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ตอนนี้เรามาอยู่ที่วัดบ้านไร่สองนะครับ
ใจบุญสร้างกุศลกันตลอดโชคดีตลอดหนูมาจากไหนเอ่ย
อำเภอ
ครับมา
วังน้ำเขียวนะครับ
ทั้งหมดที่มารถทัวร์ อ๋อหนูมารถต่างหาก คิดว่ามารถลุงสาธุเดี๋ยวเลย ถ้ามีเกินบาทไม่มีเหรียญบาทเหรียญ20ก็ใส่ได้ลูก สาธุเป็นเจ้าภาพทอดกฐินสามัคคี นะครับ ขอให้ดวงดีโชคดีมีความสุขนะลูกเนอะลมเย็นเป็นสุขมั่งมีสีสุขสมบูรณ์พูนสุขทั้งสี่คนนะ ให้หนูสวยน่าดูเหมือนกับชมพู่อารยาเพราะหนูมีศรัทธาเหมือนคณิษฐาหรือน้องอ้อมให้มีคนห้อมล้อมเหมือนนาตาลีเดวิดให้เป็นคนยอดฮิตเหมือนหนูตายชุติมา แม้แต่ใหม่สุคนธวายังมีสปอหลวงพ่อหลายองค์ต่อไว้ลูก นะต่อบุญต่อกุศลไว้หนู บุญกุศลทำไว้ก่อนกายแก่ลูกสาว หนู เขียนชื่อหนูติดนี่สร้างหงส์สักครู่หนึ่งนะคนละบาทก็ได้ลูก สร้างหงส์หนูเป็นเจ้าของหงส์สักครู่หนึ่ง เขียนชื่อนามสกุลใส่ ธุ นะโมทนาสาธุให้บรรลุมรรคผลดลไพศาล ตรงนี้เอาไว้ที่นี้ สาธุ หมดยัง หมดหรือยัง สาธุ นะขอให้โชคดีเอาพี่น้องจากเชิงเทรา ช่วยกันต่อบุญตรงนี้ เอาโชเฟอร์มารับของดีตรงนี้ด้วยนะโชเฟอร์มาลัยทอง นะครับมันโมทนาสาธุ พระครูเวรุนะครับ แล้วมาโอ้ นะครับขอบารมีต่อบุญสักคนละใบ20 บาทก็ได้ด้วยใจศรัทธา นะครับแวะมาตรงนี้ ลงตรงไหนสักแถวหนึ่ง ไหนอ่ะ ฮะ ปลูกตรงไหนเพราะว่าลองจะถวาย นะครับ จะให้ปลูกตรงไหนสักนิดหนึ่งได้ นะหรืออายุต่อบารมีตรงนี้ด้วยธนาสาธุวันนี้ไปวัดไตรมิตรมาแล้วที่กรุงเทพนะโมทนาสาธุนะสมเด็จพระโสธรนะครับ ใจบุญนะครับขอผลบุญเสริมอำนาจวาสนาบารมีนะพี่น้องที่เดินทางมาให้โชคดีตลอดร่ำรวยตลอดคุณพ่อขอให้โชคดีนะครับวันนี้พาลูกศิษย์มาเยอะ นะครับขอตลอดนะปลอดภัยทุกประการเดินทางปลอดภัยครอบครัวมีสุขวันนี้มาร่วมอนุโมทนาแล้วมาแจกไม้ไผ่เลี้ยงนะให้ได้ปลูกไว้ ในภายในสถานลานบุญของวัดบ้านไร่สองนะตำบลไทยสามัคคีอำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชสีมา เพราะพี่น้องนะจากเชียงเทรามีศรัทธาร่วมบุญกุศลด้วยกันมาสองรถบัสนะครับ พร้อมทั้งเด็กๆทั้งหลายมาร่วมอนุโมทนาบุญเพื่อได้ทุกในปีทุกคนในเนื้อ โมทนาสาธุนามานาไม้ไผ่เลี้ยง
ก็ขอยุตินำเสนอ
มามอบให้เป็นพุทธบูชา
ช่วงที่วังน้ำเขียว
นะครับ จะ ได้มีความเจริญเติบโต
วัดบ้านไร่หลวงพ่อคูณ
นะเหมือนกับไม้ไผ่เลี้ยงที่นำมา
2 แก่ทุกท่านไว้เจอกันนี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ
มอบถวาย